ไม่ชอบขี่หลังกูต้องอะไรเธอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วลุ้นๆเลยอีก6คนค่ะขออีก6คนเร็ว463คนที่ดูอยู่ใครยังไม่ซื้อช่วยซื้อสัก6คนนะคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มึงเพิ่งว่าเขาไปเองนะ
โอ้ กูเห็น
ถ้าเขาไม่
อ๋อที่น้องบอกจะให้ดำดงน้อยมาเล่น
เลิกอ่ะ เราเลิกกันไหมแล้วเราก็ไปเต้นรำวงให้หมด
ใช่ ถูก
เราก็เล่นลิเกไปด้วยเต้นไปด้วยได้ไหม
ได้
เอออันนี้ขำจริง
เจ้าไปไหนมา
ไปหาแฟนน้อง
แฟนเจ้าอยู่ไหน
แฟนอยู่แถวนี้
อยู่ที่ไหนเหรอ แล้วเจอหรือยัง เจอแฟนหรือยัง
เจอแล้วจ้ะ
แฟนอยู่ที่ไหนอะ
อยู่แถวนี้แหละจ้ะ
แฟนเจ้าชื่ออะไรอะ
เอ้ยแฟนน่ะเขาก็รู้กันหมดเลยจ้ะชื่ออะไร
ชื่ออะไรเหรอ
คนตาไม่น้อยจ้ะ
ลองชี้ให้ดูได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ได้
ลองชี้ให้ดูได้ไหม โอเคกูเลิกให้
โอ้ 96 แล้วค่ะขออีก4 คนค่ะขออีก4 คนค่ะ
ไม่เป็นไรเราต้องมีสมาธิและศักยภาพในการแสดงเอาไว้
อะไรอ่ะเอาเงี้ยเอาเงี้ยกูไม่หาเรื่องไหมบอกไม่ใช่
ขออีก4 คนค่ะ 97แล้วค่ะ97แล้วค่ะ เดี๋ยวก้อยพี่นุ่น
เอาเลยไป
3คนค่ะ
จีบปากจีบคอพูดอะ
อีก3คนค่ะ
ไม่เป็นไร
นี่เขาเปิดจริงนะเนี่ย
เขาเปิดอีกนะเดี๋ยวเวลานั้นยิงไอ้นี่ยิงหันมันยิงอยู่
ประกาศเอาใหม่หาใหม่ นี่ตอนที่เล่นพิจิตรอันนี้ก็สนุก
คิดถึงไหม คิดถึงใคร
98แล้วค่ะ
ขอเถียงเลย
98แล้ว
เฮ้ ฉากเมื่อกี้เยี่ยวแตกไปยัง มันเล่นกันหาคลืนกันคลืนเลย ไม่ห่วงคนออกข้างหลังเว้ย
อีก 2 คนค่ะ
ไอ้ผมคนนั้นมันอะ หนูมีแฟน
99แล้วค่ะอีกคนเดียวอีกคนเดียว
รู้ว่ายัง
อีกคนเดียว
หาว่าไปหนูยังไม่เคยบอกเลย
100ครบแล้วชัยโย เฮ
ต้องดูคืนแต่บางทีก็ดูอีก
้ นี่เราแค่ดำรงมาดูครบ100ทีนี้ที่แม่มาตอนแรกมัน4002 นะคะเอาอีก2คนจะได้ครบ100 คนอันนี้มันได้
ดู 30 วัน แม่จะดำดงกี่วัน
98คน
ถูกต้อง
เพราะทีแรกมัน 4002 ถูกไหมคะอันนี้มัน100ก็เท่ากับ98คนขออีก2 คนค่ะ
เอานะนั่นแหละ เอาไม่จ้ายาย
ดูดำดงไปเรื่อยๆขออีก2 คนค่ะ
เมียด่าเลยนะจ๊ะ ให้หนูไปหาแฟนก่อนดีกว่า
ประกาศให้ท่านผู้ชมรับทราบนะครับพรุ่งนี้ที่พิษณุโลกก็เรื่องดำดงนะจ๊ะ
01แล้วค่ะขออีกคนเดียวค่ะขออีกคนเดียวค่ะ
ชีวิตเศร้าขึ้นมาในทันที เป็นแบบนี้ถามหน่อยไหวหรือเปล่า
จะขอสัก10 คืนก็เล่นได้ทั้งนั้นแหละ
เนี่ย
หนูจะไปหักหน้าให้มันเป็นแบบนี้อ่ะ
02 ครบแล้วค่ะครบแล้ววันนี้แม่ไหม
ขอสักเก
ทำให้คนมาอยู่ในกลุ่มได้100ท่านนะคะขอบคุณมากเลยทุกคนที่สนับสนุนนะคะ
แม่เอาชุดลิเก เอาชุดลิเกหนูไปใส่ไปตลาดนะ
ดูตรงนี้ให้จบเดี๋ยวแม่จะลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าจุงกระเบนหนูแบ่งไม่ได้เพราะว่าหนูจะเป็นดำดง แต่ว่าชุดลิเกเดี๋ยวหนูให้แม่ เล่น
เออ
ไปหาแฟนดีกว่าว่ะจะไปหาแฟน
เดี๋ยว
ได้ครบแล้วค่ะ100ให้ดู
ดีกว่า
จะไปไหนจ๊ะ
ลิเกก่อน ขอบคุณคุณปูปริชาติค่ะ
คนพาก็เสียง แหบเสียงแหงเลยนั่นนะคนพากนั่นน่ะ บิวดำดงเกินเนี่ย
งานผมเยอะทำยังไงได้แล้ว
เออ
หยุดพากเลย
เอ้าถ้าผมไม่พากคุณใช้ใครมาพากให้คุณออกเนี่ย
คนเสื้อขาวนั่งอยู่ข้างๆ ขอเสียงให้ดำดงหน่อยค่ะ
เสียงที่ได้ยินนี้ไม่ใช่เสียงใครครับเป็นเสียงของคุณแม่กับลูกสะใภ้เขาคุยกันครับ
เออ
พูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้นะ นี่มันกี่ทุ่มแล้วยายังไม่ออกฤทธิ์อีกหรือไง จะต้องให้หลับซะก่อน ออกฉากหลัง อย่าไปบอกใครนะแม่เดี๋ยวซื้อยานอนหลับให้แม่ใหม่กิน จริงจะเล่นไกลกูไปเลิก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 ไปเนี่ย
เออ
ดึกไงไกลไงเดี๋ยววันนี้จะเล่นให้ดึกเลยเดี๋ยวก่อนไปหลับซะก่อน
ให้ดูฉากนี้จบแล้วค่อยลงอ่ะเออ
ไปหาอ้อ
โอ้โห
ไม่น่าเลย มาดูลิเกนะ ตอนไหน คุยถึงมึงนะ คุยเล่นเนี่ยเรื่องที่มึงชอบอะกับตรงอะ
เออ
กูเล่นให้มึงนั่นน่ะ มาดูลิเก เพื่อน
เจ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 
อ้าว
กูยังไม่ตาย
ขอพี่ ขอไปเห็นรูปมันตั้งอยู่มึงไม่เก็บเข้าไปแล้วนะ ขอไปสิเพื่อน เออ ไม่เป็นไร
เอา02ครบแล้วค่ะครบแล้วค่ะ
เห็นรูปมันไม่อยู่นึกว่า
โอเคนะคะเดี๋ยวซื้อของคุณแม่ก่อนดูฉากนี้จบแม่จะลงขอบคุณสำหรับ
เล่นให้ลูกมันดู
รอบนี้ที่แม่เข้ามาทำให้มีคนเข้ากลุ่มเพิ่มอีก100คนนะคะ
มึงเก็บเข้าไปที่นั่นน่ะ ที่ไม่ตั้งโชว์อยู่เดี๋ยวกูก็เอาดอกไม้มาวาง
03
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไปหาแฟนดีกว่า
ได้อีกคนนะคะ 03
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปดีกว่า
เดี๋ยว
วันนี้ได้
เนี่ยเสียงมันถึงได้หายไง ภาพทีไรก็แปลกภาพทีไรก็แปลก
อ่ะหลังจากนี้ผมไม่พากแล้วให้กฤษดาเป็นคนพากแทน
โอ้โหน่ารักมาก ไปหาแฟน
จะไปต้องไปแบบไม่
จบค่ะ วันนี้เราให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะแบตจะหมดขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณที่วันนี้แม่มานั่งพูดนี่ก็เข้าแล้วค่ะเข้ามาทั้งหมดประมาณ